กระสุน เก้า มอมอ ลูกตะกั่ว นะครับ ปืนบาเลต้า เก้าสิบสอง เอฟ เอส จะยิงมัดหนังสือความหนาประมาณ สี่ นิ้วนะครับ เอานะครับ รูที่ยิงไป ด้วยกระสุน หัวตะกั่วของ เก้า มอมอ ด้วยปืนเบเรต้า เก้าสิบสอง ก็เหลืออีกประมาณนิ้วเศษๆนะครับ ความหนาของเอกสารประมาณ สี่ นิ้วนะครับ หัวกระสุนก็มาติดอยู่ที่ ประมาณนิ้วที่สามกว่าๆนิดๆนะครับ ก็ไม่ปรากฏ หัวตะกั่วเลยนะครับ นี่ครับ เริ่มเห็นเศษหัวตะกั่วแล้ว นะครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่พบเลย ไม่พบหัวตะกั่วใดๆ โอ้ มีแผ่นซีดีด้วย โอ้ อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ก็เข้าลึกประมาณ สอง นิ้วไปปลายๆนะครับ สอง นิ้วไปปลาย สาม นิ้วได้นะครับ สำหรับเอกสาร